กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ปลูกแคนตาลูปอำเภอหนองม่วงนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ รุ่งเรืองเมล่อนฟาร์ม จากจังหวัดอ่างทองนะครับ ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องการปลูกแคนตาลูปคุณภาพเกรดพรีเมียม เหมือนส่งตรงจากแดนประดิบ มาถึงมือของเราให้ได้ลิ้มลองกันเลยนะครับ นอกจากแคนตาลูปคุณภาพดีเยี่ยมแล้วนะครับ ที่นี่เขาก็เปิดเป็นคาเฟ่ร้านอาหารด้วยนะครับ ได้บรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น ในสไตล์แบบมินิมอลสุดๆ และเมนูที่ได้ขึ้นชื่อของทางร้านนะครับ ทุกคนลองทายกันดูนะครับว่าคืออะไร ใช่แล้วครับ ผัดไทยและผัดขี้เมานั่นเอง ซึ่งทั้งผัดไทยกุ้งสด และผัดขี้เมาของทางร้านนะครับ ต้องขอบอกได้เลยว่า อร่อยชุ่มฉ่ำรสชาติจัดจ้าน กุ้งสดเครื่องเคียงถึง ใครที่ได้มาแล้วไม่ลองถือว่าพลาดนะครับ และนั่นเองจึงได้เป็นจุดประกายความคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ โดยการนำเส้นมารวมเข้ากับเมล่อน จนออกมากลายเป็น เส้นเมล่อนแสนอร่อย ที่ได้นำความอร่อยจากเมล่อน ลงมาสู่เส้นคุณภาพสูง สามารถนำไปทำได้หลากหลายเมนู แต่ที่นี้เราขอนำเสนอเป็นเส้นเมล่อนผัดขี้เมา ต้นตำรับความอร่อยจากทางกลุ่มเลยนะครับ ได้ทั้งความหวานละมุนจากเส้นของเมล่อน เข้ากันเข้ากันกับเครื่องขี้เมาเต็มพิกัด ได้ทั้งความเผ็ดหวานหอมเค็ม รสชาติจัดจ้านสะใจสายแซ่บซูซ่า ได้กลิ่นหอมชวนน้ำลายสอ รับรองติดใจแน่นอน หากสนใจสั่งซื้อนะครับ กับเส้นเมล่อนขี้เมา หรือเส้นเมล่อนแบบปกตินะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจรุ่งเรืองเมล่อนฟาร์ม หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ปลูกแคนตาลูปอำเภอหนองม่วง จังหวัดอ่างทอง โดยการสแกน QR Code หรือโทรตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ หรือจะ add เป็น ID Line ก็ตามสะดวกครับผม ไม่ลองตอนนี้ถือว่าตกเทรนด์นะครับ ต้องหามาลองให้ได้เลย กับเส้นเมล่อนขี้เมา อร่อยจัดจ้านสะใจ จากที่นี่รุ่งเรืองเมล่อนฟาร์ม ที่นี่เท่านั้นครับ